บัดนี้ เฮาก็บ่ได้ประมาทเขาพวกหมู่นั้นแต่หมายความว่าเฮาฟังแล้วมันก็ฮู้ดอก ก็โตนี่แหล้วโตเก่งเลี้ยงนวดนี่แม่นบ่
จ้ะ
โตเลี้ยวเบิ่งเขานวดโตก็ฮู้แล้วว่ามันนวดเก่งบ่เก่ง ถือบ่นี่
ถือ
ผู้ปฏิบัติเขาก็จังซั่นคือกัน ผู้ปฏิบัติบ่หาแต่เลี้ยวกันเด้ผู้เขามีมโนรยิทธิแล้วนี่ผู้เขามีฌานมีญาณแล้วเขาเบิ่งเขาก็ออกคือกันแต่สิอยู่ว่าเว้าบ่เว้าเขาบ่เว้าดอกส่วนใหญ่ เขาบ่เว้าเว้าเก่งก็คือจังเฮาตะกี้เฮาได้ใหม่ๆคือพี่ตะวันผู้ลางคนมันได้ญาณเทศมันก็อยากเว้ามันเว้าดุคือพ่อใหญ่เจียงหลวงปู่ซ่าว่าไปเว้าใส่กอไผ่น่ะมาประสบกันกับเจ้าของกับเคยเป็น อันคันสิเอามันจักปีมาแล้วนี่ภาวนาก็คือเอาให้เห็นเฮาก็พิจารณา แต่ถ้าครูบาอาจารย์ยังมาหลวงปู่คือบ่บอกกันเดี๋ยวมันต้องได้คุยกันก่อนแม่เว้ยเฮาพิจารณาแล้วโอ้คือกันคือหมอลำบ่โอนอยู่ฮู้บ่ไผเสียงบ่ดีบ่ดี คือกันพระผู้ปฏิบัติเพิ่นก็เบิ่งกันมีวิธีเบิ่งเพิ่นคือกัน ถ้าเฮาเบิ่งแบบธรรมดาเด้เฮาบ่ต้องเอาจิตเข้าไปเบิ่งเด้เฮาเบิ่งแค่ว่าโอ้ขึ้นนั้นเป็นจังไดก็คือเทศขึ้นนั้นเป็นจังไดมันพอฟังบ่แนวเทศมันเป็นจังไดอ่ะ
เว้าขึ้นมา
มันเอาตัวเอาตนเจ้าของเข้าไปแทรกนำบ่ มันเอาตัวเอาตนให้ครูบาอาจารย์บ่พระนั่งองค์ซุมื้อนี่เห็นบ่ในนี่เนี่ยเอา นั่งกอดแอวผู้ชายไม่ยังว่าพระอรหันต์อยู่ลูกศิษย์ลูกหาก็บ้าพอกันเอา
ลงไปนำกัน
มันก็หลงนำกันผู้ใดพระหลงย้อนหยังก็หลงย้อนญาติโยมพระหลง เขาปั้นภาษาอังกฤษเขาใส่คำว่า create
ก็หลงนำกัน
create ก็คือการสร้างรูปลักษณ์หลวงปู่คูณชอบนั่งชันหัวเข่าเนี่ย create อันนี้ออกมาเป็นวัตถุมงคลน่ะไม่ยังที่บ่คือหมู่ก็ create เพิ่นขึ้นมาปั้นเพิ่นขึ้นมาให้เป็นรูปลักษณ์ให้เป็นอัตลักษณ์ของเพิ่นนี่โยมทั้งนั้นมันได้ประโยชน์อีหยังล่ะโยมผู้มันเฮ็ดจังซั่น คันพระบ่มีสติคันพระบ่มี อีหยังสิไปหาแต่หยังว่าคุรุอาบัติสิไปคือที่หยังแต่ว่าอาบัติเล็กๆน้อยๆที่ว่าอยู่เนี่ยเอา คันใส่เข้ามาไม่ผิดหรอกทำวินัยเนี่ยคันว่าบ่ผิดทำวินัยแล้วประมาทพระพุทธเจ้าเลยดิแต่คุณอย่าลืมว่าโลกะวัชชะโลกติเตียน ธรรมะของพระพุทธนี่ในความคิดของเมตวันผู้เดียวศีล227ข้อนี่คือท่านเอามารวมไว้แล้วแต่ถ้าคุณขาดจากตรงนี้ไปบ้างคุณบอกว่าไม่ถึงกับขาดปาราชิกหรือสังฆาทิเศษมันก็จริง แต่คำว่าโลกะวัชชะทั้งโลกถ้าคนมีหิริโอตตัปปะในใจทั้งโลกติเตียนคุณคุณจะไม่สะทกสะท้านเลยเหรอ คุณไม่สะเทือนในอารมณ์เลยเหรอถ้าคุณเป็นนักบวช
อยู่บ่ได้พุ่นแล้ว
เอาตั้งแต่คนธรรมดาเขานินทาว่าอีห่าเนี่ยเป็นหนาใหญ่คนเดียวเขาบอกมึงคือเครียดแท้ บัดมึงเป็นนักบวชเนี่ยมึงคือบ่เครียด มึงคือบ่คิด เอานี่เอาคำไปพิจารณาโลกะวัชชะนี่มันเกิน227ข้อไปแล้วจนโลกติเตียนเนี่ยโลกทั้งโลกติเตียนควรคิดนะเนี่ย
มันต้องคิดไหม